เอาคนเยอะแยะ
เราอยู่สีลม
ไม่เอาดูคนเยอะ
สวัสดีทุกคนเราก็ขอทำการเปิด
ไขกุญแจก่อนไขกุญแจ
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปลุยกินคาเฟ่อันไหนที่มันอยู่ใกล้ๆกันเราก็ไปอันนั้นนะจุดๆนี้เนี่ยคือเราอยู่ที่ไหนนะชาบาร์คาเฟ่เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันปะ เขาบอกว่าที่เนี่ยมันจะเป็นสูตร low calorie non fat อะไรเงี้ยแต่เราว่าแบบเด็กอ้วนกินอะไรมันก็อ้วนอยู่ดีอะเนาะ This is hot chocolate เราว่าอันนี้อร่อยกว่าเว้ยอันนี้ดีอะชอบอะดูดิดูดิดูดิมันมีความแบบเอาเละ นุ่มอะแบบนุ่มละมุนมากเอา ดี ช่วยด้วยไม่รู้ว่าคุณดิ ตอนนี้เรากำลังจีไปไหนคะ
ตอนนี้เราจะไปที่คาเฟ่แถวๆสาทรกัน ตอนนี้เราอยู่ในรถไฮโซวัน และมีคนขับเป็นไฮโซตี้
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อาเฟล
ว่าอีกแล้ว
A CLAY CAFE นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ที่แบบมีความเป็นเซรามิกมุงมิงตะมุตะมิ ไปดูข้างในกัน ระหว่าง Thai milk tea กับมัทฉะอันไหนอร่อย
ตามที่เขา
เอามัทฉะหวานน้อยได้ไหมคะ
แล้วก็เป็นไอตัวคาราเมลลาเต้ค่ะจะเป็นซอง
เอาเย็นหวานน้อยค่ะ แล้วก็เอาข้าวผัดน้ำพริกลงเรือที่สิ ในร้านก็จะแบบมีของมุงมิงมุงมิงมาก ใครที่เป็นสายเซรามิกชอบมุงมิง craft อัญเชิญนะคะ อาหารที่เราสั่งก็มาแล้วนะคะ อันนี้คือข้าวผัดน้ำพริกลงเรือกุ้ง something something ที่เราจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาชิมกัน อุ้ยไข่แบบนางมีความเยอะมากเด้อ อันนี้อร่อยเว้ย อันนี้มันคือใบอะไรก็ไม่รู้กรอบๆเขียวๆ
ใบกะเพรา
ใช่เหรอ มันไม่ใช่ใบกะเพรา
ใบมะกรูด
เออ มันคือใบมะกรูด อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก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  เฮ้ยอันนี้อร่อยอยู่นะมันเหมือนผัดขี้เมาผสมผัดฉ่าผสมผัดกะเพราในเวลาเดียวกันเว้ย
ไม่ใช่เลย
ทำหลอดหักอีนี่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 อันนี้คือมัทฉะคือเราไปถามเขามาแล้วว่าแบบพี่คะอะไรอร่อยแล้วเขาก็เลยบอกว่ามัทฉะดี มันดีเว้ยคืออร่อยอะต่อไป อันเนี้ยคือ salted caramel latte นะคะ ก็ใครอยากรู้ว่า
ขอดูแพนโดล่าที่มือหน่อยค่ะ
บ้าคือแบบอันเนี้ยคือน้อยแล้วเว้ยคือตอนนั้นเราไปดูคลิปของ Ice Party ใช่ป่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าแพ้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เลยในหัวมีแต่เรื่องแบบเอ๊ะเราจะซื้อกำไลเพิ่มดีไหมหรือว่าเราจะซื้อชามหรือว่าเราจำเป็นจะต้องมีแบบกำไลแบบหนังไหมหรือว่าเราจะต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือเราจะยอมแพ้ไม่ได้เว้ยมันเสียศักดิ์ศรีมากจริง อันนี้คือกาแฟสับปะรดคือความจริงมันน่ารักนะเว้ยแต่เราไม่ได้ถ่ายเพราะเราหิว มันก็กาแฟสับปะรดอ่ะ อันนี้คืออะไรนะ นมดอกอัญชัน อันนี้ดีกว่าเว้ยมาจุดๆนี้นมดอกอัญชันดีกว่ากาแฟสับปะรด
อร่อยดีมันอร่อยจริงๆมันอร่อยจริงๆ
ก็คนชอบกินเปรี้ยวก็คง happy อะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้าน Too Good For You นะคะ อยู่ที่
สาทรอันนี้อยู่บนชั้น 9 ของตึกแถวๆสาทร
มึงนะมึงนะคือมึงต้องตื่นเต้นขนาดนี้ไหม
เพื่อให้ทุกคนดูแล้วแบบตื่นเต้นอยากจะมา Take it free I'm okay คิดดูว่าร้านเนี่ย relax ขนาดไหนดูจากท่านั่งลูกค้าได้นะคะ
เห็นใจพ่อแม่ผมด้วยครับพี่
เปรี้ยวๆน่าจะสองอันบนปะ
พี่คะมีอะไรเปรี้ยวๆบ้าง
มะนาวครับ
ไม่กินแล้ว
น้ำเปรี้ยวๆ
สวย
เอาไหมเอาไหม
อิตาเลียนโซดาครับผมเป็นน้ำอัญชัน
เอาอันนี้อันหนึ่ง
ได้ครับตัวนี้ชื่อว่าเมนูไวโอลาเต้นะครับจะเป็นน้ำมันม่วงครับเรา import มาจากญี่ปุ่นครับ เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีสารเคมีอะไรเจือปนเลยครับผม
มาจากญี่ปุ่น
อร่อยอ่ะคือมันเป็นมันม่วงเนาะแล้วก็มีครีมชีสอยู่ข้างบนมันจะมีความแบบหวานเบาๆแล้วก็ละมุนละมุนดอกไม้เนี่ยเขาคัดมาแล้วไม่ใช่
อันนี้กินได้ค่ะ
ออร์แกนิก
พี่คะดอกไม้ไม่มียาฆ่าแมลง
อันนี้ก็กินได้ค่ะ
มึงกูว่ามันน่ากินนะเฮ้ยแต่ครีมชีสอร่อยนะ กูว่าครีมชีส นี่คือมันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ดอกกล้วยไม้กินได้ปะคะ
โอ้กินไม่ได้เหรอมันต้องกินแบบอย่างนี้เว้ยที่แบบ อร่อยไหมอร่อยอ่ะอร่อยมากอร่อยจริง
ขายของเก่งจ้ะ
อร่อยมากอร่อยอร่อยอร่อยเวอร์คนทำชื่อเคฟนะคะ คนทำโสดไหมเนี่ย
โสดครับผม
อ๋อโสดนะคะให้เบอร์ 0
อ๋อ
085ไม่ได้เลย
เฮ้ ย
อันนี้จะเป็นน้ำมันชันครับแล้วก็เล่นสีข้างบนด้วยฮะ
มีวิธีการกินพิเศษไหมคะ
ก็คือคนครับคนก่อนแล้วก็ค่อยดูดครับผม
เบาๆร้านเขาต้องการความสงบ
มันก็มีความแบบสดชื่นสดใสซ่าซ่าแบบ
Fresh
ไม่หวานมากมันจะ fresh อร่อยอ่ะ
อร่อยดูดิดูดิดูดิ
เอาอีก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 
ดูดิ
อร่อยโอ้ยซ่า
โอ้ดูท่าซ่านะ
เซ็กซี่เบอร์นี้เลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
เอาไหนก่อน
เอาอันไหนก่อนเอาอันไหนก็ได้ที่พี่อยากเสิร์ฟหนูอ่ะ
เอาเริ่มไข่เค็มก่อน
ได้ค่ะ อันนี้ใช้กาแฟอะไร
กาแฟเป็นสูตร EURAKA blend นะคะ ที่เราใช้จะเป็นกาแฟ cold brew อะค่ะ เป็นกาแฟสกัดเย็น รสชาติมันจะนุ่มแล้วก็อ่อนกว่าตัวเอสเปรสโซ่ เอาไข่สุกอะค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเขา
ไม่ใช่แค่นี่คือประโยคคำถาม
อันนี้ข้างบนมันทองหยิบ ไข่เค็มลาเต้ อันนี้ทานได้นะคะ มันทองคำเกล แล้วก็อันนี้เป็นทรัฟเฟิล
อันนี้คือ
black truffle
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ยูเรกาคาเฟ่ค่ะ เป็นร้านที่แบบดีประทับใจมาก แต่ยังไม่ได้ชิมนะ เดี๋ยวชิมก่อน คือเราสั่งทั้งหมด 3 อันใช่ปะก็คืออันเนี้ยเป็นตัว signature ของเขาก็คือไข่เค็มลาเต้ แล้วก็อันเนี้ยสาคูแคนตาลูปกาแฟ something อะจำชื่อไม่ได้ แล้วก็อันเนี้ยช็อกโกแลต black truffle มีทองด้วยมีทองด้วยเดี๋ยวเราชิมอันนี้ก่อนเพราะว่าเราอยากกินอันนี้ กินยังไงวะ คือมันดูดฟืดเข้าไปเลยไหม
เขาหยิบกิน
จริงเหรอ
จริง
บ้า
จริง
ให้กูสกปรกอีกแล้วนะ อร่อยว่ะ
จริงเหรอ ผมอยากกินบ้าง
อร่อยอ่ะ อันนี้คือแบบ God of the God อ่ะ คือดีมากอ่ะโคตรอร่อยอ่ะ เฮ้ย คืออร่อยมาก อันเนี้ยต้องกิน
บอกเขาว่าเพลงดีมากด้วย คิดว่าอยู่
คือถ้ากาแฟใส่เหล้าอีกนิดนึงคือจะลุกขึ้นไปเต้นแล้วอะ
คืออะไร
อันนี้ก็ดีอ่ะ อันนี้คือดีแบบดีมาก ดีจริงๆ อันนี้คืออร่อย อร่อยมาก อันนี้คือกาแฟอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ละ คือมันหอมแบบหอมสาคูคันตาลูปตรงนี้มาก อันนี้กินได้ไหมอ่ะ เย็นฟัน รู้ยังอร่อยอ่ะ อร่อยมาก อันนี้ให้ 15 เต็ม 10 อันนี้ให้ 12 เต็ม 10 อันนี้ให้ 9.8 เต็ม 10 ดีมาก ร้านนี้ขอให้มา คือความจริงเขาก็เปิดมาพักใหญ่ๆแล้วอะแต่เราเพิ่งมีโอกาสได้มาไง แล้วก็รู้สึก happy มากที่ได้มานะคะ กูชอบเพลงนี้มากอะมึง ตอนอยู่อังกฤษกูฟังทุกวันวันละหลายๆรอบ แต่เขามีลูกแล้วมึงเสียใจมากจริง อันนี้คือไม่รู้ว่าเชื่อได้เปล่าแต่เพื่อนบอกว่าให้แบบกัดเข้าไปเลยอะ ก็
อีสกปรก
อร่อยอ่ะ
อร่อยปะ
ทำไมมันหวานวะ
เหมือนทองหยอดไง ก็เขาบอกว่าเป็นทองหยอด
เออว่ะมันคือทองหยอดอ้าวควายไม่ใช่ไข่เค็มนี่
แต่คือมันซอสใส่ซอสไข่เค็มไปแล้วไง
เออมันคือทองหยอดว่ะทองหยอดเวอร์ชันกรุบๆอ่ะ อร่อยอ่ะ Music stop and strip that down for me baby ไปค่ะ มันดีดีมาก เอาอันนี้ค่ะ
เส้นสายแล้วแยกไป
แยกไปค่ะ อันนี้
10 บาท
เอาอันนี้ ขอบคุณค่ะ นี่ก็คือก็ไม่ได้หิวนะ มันต้องกรอบแน่อะ ก็แบบว่าพอมันกินของหวานเผ็ดใช่ป่ะมันก็รู้สึกว่ามันอยากกินอะไรเค็มๆอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้จะกินอะไรชอบกินแบบที่มันเป็นไข่นกกระทาไข่เจียวอย่างเงี้ยทำไมมันไม่ออกมาล่ะอ้าว ดี
กินเก่งนะ
เพราะว่าเป็นเด็กอ้วนกินอะไรก็อร่อยหาอะไรกินต่อเราจะไม่หยุดอยู่ที่เท่านี้ พี่คะอันนี้รสอะไรอะคะ อันนี้สีฟ้าอันนี้รสอะไรอะ
Summer Smile ครับ ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ไปก่อน มันขโมยไอติมเราอะไอเด็กอ้วนคนนั้นอะดิมันขโมยไอติมเราแล้วมันไปแล้ว
มันออกไปแล้ว
มันออกไปแล้วไอเด็กอ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนทุกคนเห็นอีเด็กอ้วนคนนั้นไหมคะที่มันขโมยไอติมเราไปถ่ายรูปตรงนั้นเอาไอติมเราไปถ่ายรูปแล้วค่ะ
ถือให้หน่อย
คือตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านไอติมแกแซมกูดใช่ปะแล้วเราก็แบบกำลังจะกินไอติมแต่ประเด็นคือเรากินไอติมไม่ได้ไงเพราะว่าเราโดนบังคับให้แบบถือไอติมคาไว้ท่านี้แล้วก็จะได้กินอ่ะไอติมแม่งละลายตลอดเลยเว้ย
อย่าโบนดิถ่ายไม่ได้เลยเนี่ย
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันอันนี้รสอะไรนะวานิลาคุกกี้อะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่ามันเป็นอะไรบางอย่างพิเศษแต่เราจำไม่ได้ว่าอะไรพิเศษเพราะเราไม่ได้ตั้งใจฟัง มีความเหนียวเจ้มจน อร่อยอ่ะเหมือนแบบ Cookie Monster เคยดูปะชื่ออะไรนะเอลโมอะไร Street Sesame Street Cookie Monster เกิดทันปะถ้าเกิด <laughs> เกิดไม่ทันหรอวะ
พลอยฝนตก
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่SUPANNIGA Eating Room ค่ะ
อยู่ดีก็มาโดยบังเอิญแต่ว่าอาหารน่ากินมาก
อันนี้ก็คืออะไรนะเราสั่งไอเขาเรียกอะไร
ยำถั่ว
ยำถั่วพูสดยำถั่วพู
ไหนกุ้งวะอ๋อนี่ไงนี่ไงกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
อันนี้
ที่เป็นจาพนมเล่น
ทางกูอยู่ไหน เรื่องเดียวกันป่าวะ
อันนี้น้ำพริกกะปิใช่ใช่
อ้าวแล้วปลาทูอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงปลาทูอยู่นี่
อ๋อนี่ปลาทูอยู่นี่แล้วก็อันนี้ไข่เจียวปูก็ไม่หิวเท่าไหร่
เอาไหนก่อน
เอาอันนี้เราอยากกินอันนี้
อ่ะเออแบบ
นี่อันนี้ยำถั่วพู
องค์กินในครบองค์
น่ากินไหม
ทันปะทันสุดได้นะ เป็นยังไงบ้างฮะ
อร่อย
อร่อยไหม
เฮ้ยอร่อยอร่อย ฟุกโคตรอ่ะคือแบบร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบหิวไงเดิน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 แล้วก็เจอ
แม่งฟุกๆอ่ะเดินมาก็เจอ
มือต้มยำกุ้งแบบโคตรน่ากินดูดิ
หรือว่าตักเลยโอ้แม่งน่ากินมาก ดีจังเลยไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะป้อนกูได้แล้วกัน
อ่ะได้เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวตักให้
ใหญ่ไปเอาเห็ดเอาเห็ด
น่ากินมากเย้
จะกินกุ้งไงเข้าปากหมดเนี่ย เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยก็คือจะกินแบบนี้จะไม่ใช้ช้อนแล้วก็ถ้าสมมติว่าอร่อยเนี่ยก็จะ
ปุ่น โอ้ยฮิป่ะ
ไม่ใช่ก็ต้องแบบ
อาริกาโตะ
ซูดให้ดังๆ
จัดไป อร่อยไหม
อร่อยนะอร่อยอร่อยมาก
อร่อยวะ
อร่อยมาก
มึงร้อนสินะร้อนสินะ
เฮ้ยแต่อร่อยจริงๆ
จริงเหรอไหนขอชิมหน่อยสิ
โคตรอร่อยเลยอ่ะซูดแบบปรุง
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ ไม่เอาอะเขินเราเป็นผู้ดี เฮ้ยอร่อยว่ะ
อร่อยนะ
เฮ้ยร้านนี้อร่อยว่ะ
โหแม่งฟุกมาก
เราฟุกมากอะเราเจอแหล่งของอร่อยโดยที่แบบไม่เคยอยู่ในแผนไม่เคยอยู่ใน list แต่เดินมาเจอ
แล้วเดินเดินมาแล้วก็แบบเฮ้ยตอนแรกจะได้กินข้าวแกง <laughs> ข้าวแกงหน้าเซเว่น
เกือบไปกินข้าวแกงแล้วเว้ย
ดีนะมันไม่มีโต๊ะ
ต้มดีมาก
เลยมาอีกนิดนึงเจอ
ไข่เจียวดีกว่าเราชิมไข่เจียวดีกว่านี่ไข่เจียวปู
ไข่เจียว เป็นไงบ้าง
เค็มอ่ะ มันก็อร่อยเลยนะมึง
วับวับน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกอะไรนะ
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกอะไรนะ น้ำพริกอะไรนะ
กะปิ แซ่บ
ดีป่ะเผ็ดเหรอเผ็ดป่ะ
แซ่บดีเผ็ดหน่อยๆแต่ไม่มาก
อยากกินบ้างอะทำยังไงอะมันคืออันนี้เหรอเราใช้มือกินได้ใช่ป่ะ
ได้ได้ <laughs> กินให้อร่อยต้องกินอย่างนี้ ดีไหมดีนะเออไม่เผ็ดมาก
อันนี้คืออะไรวะ
ไอ้นี่มะเขือทอด
มะเขือทอดภาษาอังกฤษคืออะไร
เอ็ดไวมะเขือ ชา
<laughs> น้ำอันนี้คืออะไรนะชา
ใจเย็นๆใจเรียกว่าใจเย็นแต่ก็ถามว่าจะร้อนหรือเย็น
ชาชื่อว่าใจเย็นๆคือ เขาถามว่าเราเย็นเราก็เลยบอก
ถ้าร้อนก็จะเป็นใจร้อนๆ
ใจเราร้อนแต่ว่าเราอยากกินใจเย็นๆเราก็เลยต้องสั่งเย็น
ก็เลยคิดว่าเอ้ยอยากกินใจเย็นก็เลย ใช่
คือมันก็จะเป็นชาดอกอัญชันที่ไม่มีรสชาติ
คือเป็นชาแบบชา
ชา
แบบรสชาชาอะไรที่แบบไม่ปรุงอ่ะ
มันไม่มีรสชาติอ่ะมันแค่หอมๆนิดนึงอ่ะ
เออใช่ไหม กินยั่วคนถ่ายอีก
พี่บอ ยกินพริกไหม
ฮะกินอร่อยพริกอร่อย
พี่บอยกินไข่อ่ะ
ไข่ต้มยังอร่อยอ่ะ
ได้ค่าคอมหรือเปล่านะตอบสิตอบ
อร่อยจริงแบบยางมะตูมให้ยางมะตอยนี่เป็นไข่หมด ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชื่อร้านกาแฟ As Is ที่นี่ก็มีกาแฟให้ลองกันนะคะมีกาแฟจากเอธิโอเปียเป็นทำเป็นกาแฟ drip ได้ หรือว่าจะเป็น single espresso เป็นของ Brave มาจากทางภาคเหนือของเราเองนะ
1 2 3 1 2 3 test.
อร่อยอ่ะคือช็อกโกแลตอร่อยมาก อร่อยจริง ไม่ ขอดูบ้าง อะไรอ่ะ ช็อกโกแลตอร่อยจริงๆเว้ยคือมันจะมีความแบบหวานเบาๆคือเราสั่งหวานน้อยมันก็เลยจะหวานเบาๆแล้วมันก็จะนวลๆละมุนตุ้นละมุนตุ้นแล้วก็มีความขมของดาร์กช็อกโกแลตเบาๆ ไม่ให้ อร่อยไหม
ชิมชิมชิมอันเนี้ยเขาบอกว่าอร่อยมาก เป็น Nutella คุกกี้อันนี้นะคะเป็นเบเกอรี่ประจำร้านที่อร่อย เมนูที่อร่อยที่สุดในร้าน
ดูดี
นี่
นี่มีนูเทลล่าอยู่ตรงนี้เว้ย
ต้องชิมต้องชิม อุ้ยอะไร
เฮ้ย
นูเทลล่า
อร่อยอ่ะ
อร่อยจริงนะมันละมุนนะ
คือข้างนอกอ่ะมันจะเป็นแบบ
คำเดียว
เฮ้ยอร่อยอร่อยมากคือข้างนอกอ่ะมันจะเป็น
ถึงกับต้องคำที่สอง
เนื้อช็อกโกแลตที่แบบไม่หวานมากมีความขมเบาๆแต่ว่าไส้นูเทลล่าข้างในมันก็จะแบบช็อกโกแลตนวลๆหวานๆอะแล้วมัน
แล้วมันก็มาตัดกันพอดี
พอดีคือดีมาก ข้างนอกมันจะมีความกรอบแต่ข้างในมันจะมีความนุ่มแล้วมันเป็นเหมือนแบบมัน feel เหมือนเป็น soft cookie อ่ะอร่อยอ่ะชอบ
ไม่สามารถวางส้อมได้อ่ะจริง
อร่อยมาก
ขนาดใส่แว่นชิมยังอร่อยเลยขนาดมองไม่ค่อยเห็นนะยังอร่อยเลย
นะตาลอย
มันมีปีกด้วยวะตา
อร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อยมากอันนี้อร่อยมาก
ขออีกคำอันนี้นะ จริง ๆ ที่วอนสั่งเพราะอะไร
เพราะไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
ใช่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแบบเห็นว่ามัน holic holic เหมือนแบบ alcoholic วอนก็เลยสั่งมา
Horlicks, Holly, Holly, Horlicks.
เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นแนวเดียวกัน แล้ววอนก็ไม่ยอมชิมนะฮะเราก็ชิม
กลัวโดนถ่ายหน้าเราก็เลยชิมให้
ดอดบี้อะมันไม่ขึ้นเหมือนไวมออ่ะ
จริงเหรอ
อร่อย
น่าจะอร่อย
ชิม
เออเหมือนไวมอลอ่ะเฮ้ยอร่อยว่ะไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ไม่
อยากแกล้งเพื่อน
พูดตามพี่พลอยขอกินหน่อยค่ะ
เร็วแล้วเดี๋ยวเดินสั่งใหม่แหละ
โอ้มีตังค์ทำอะไรก็ได้
ขอกินหน่อย
ใจอ่อนเลยอ่ะกินกินกิน White Malt ไม่ใช่อะไรไม่รู้มันชื่ออะไรนะ Horlick คือรสชาติมันจะแบบ White Malt อร่อยมากดูหน้าเด็กอร่อยอะ
โอ้ยเด็กอ้วนกินอะไรก็อร่อยอะไรอ่ะ
มีสตรอเบอรี่
ชงหน่อยชงหน่อยอร่อยไหม
ชื่อฮิวครับผม
เปิดร้านมากี่ปีแล้ว
เปิดได้ปีครึ่งแล้วครับ เรียนจบแล้วก็แบบไม่รู้จะทำอะไรครับตรงนี้แบบเป็นที่ของที่บ้านครับ ใครที่มาจากรายการนี้ ใครที่มาจากรายการนี้เดี๋ยวลดให้ เดี๋ยวลดให้ เดี๋ยวลดให้ 10%นะครับ
ในเมื่อเจ้าของไม่มี energy ในการพูดนะ เราก็จะอาสาพูดให้เอง
เออไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยลืมตาไม่ขึ้นไม่มี energy
ใช่ อยากให้พูดร้องเพลงหรือว่าท่องกลอนก็ทำได้
ท่องก่อนเริ่ม
ก่อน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 
เจอกันคลิปหน้า
เตรียมกราบ
กราบหนึ่งกราบสองกราบสามโอ้โห ปากเซ็กซี่มากมีการจูบปากเปิดใจฉันหน่อยคนดี ฉันเหนื่อยเต็มที่ฉันกลัวทนไม่ไหว